สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ชายใหญ่นะครับผม สวัสดี แฟนเพจ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเจ้าซุปเกตครับ มาอัปเดตงานให้ดูครับวันนี้ครับ วันนี้แผ่นเหล็กมาส่งนะครับ เหล็กมาส่งผมได้ <coughs> ปูพื้นนะครับ ปูพื้นท้ายกระบะลาดนะครับ ท้ายลาด นี่นะครับ ปูเสร็จสับเรียบร้อยครับ มันก็จะสวยงามตามท้องเรื่องเนี่ย <coughs> นี่นะครับดูนะครับ วาบนะครับ โค้งนะครับ เวลารถเกี่ยวรถแมคโครขึ้นมันจะไม่พลาดนะครับ ข้างบนก็ปูพื้นนะครับ ปูเรียบร้อย ปูแต่ยังไม่เรียบร้อยครับ ยังไม่ได้เชื่อมครับปูไว้ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สี่มิลนะครับเป็นสี่มิลเหลือเอาเหล็กนิ้วคูณนิ้วมาปูลูกทำลูกลูกระนาดนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับต้องทำขั้นบันไดมันนะครับ ปูพื้นไว้ก่อนนะครับพอเดินให้เดินสะดวกนะครับ เชื่อมแท็กเป็นจุดเป็นจุดไว้ครับ รอเชื่อมแข็งครับ ตอนนี้ก็ปูพื้น ปูพื้นไว้ครับ แต่แต่ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ปูไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเชื่อมนะครับ ดูอ่าแล้วก็ขึ้นแผงหน้านะครับนี่แผงหน้าทรง ที เจ นะครับคันนี้จะเป็นผสมผสานระหว่าง ที เจ กับชายใหญ่นะครับ ด้านหน้าจะเป็น ที เจ ด้านหลังจะเป็นชายใหญ่นะครับอ่ะนี่เลยนะครับ ขึ้นโครงไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นเหล็กเหล็กกล่องเลยนะครับ กล่องสี่คูณสองนิ้วครับเข้าปากแบบนี้เลยนะครับปุ๊บปุ๊บสี่ตัวครับ เดี๋ยวมีขั้นมานี่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำอ่าตรงนี้จะเป็นเป็นไฟนะครับ ไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของรถก่อนว่าจะเอาไฟแบบไหนนะครับ จะได้ให้จัดหาไฟมา ผมจะได้เจาะเบ้าถูกนะครับ จะเอาเหล็กหรือจะเอาสเตนเลสก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาเป็นเหล็กก็ได้เล่นสีก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับส่วนด้านข้างผมใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ พอพอดูได้ไหมครับ ท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ทีมงานโทรหนึ่งครับผมรถดำสวยๆจารัสครับ นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยครับม้วนหัวเหล็กแล้วก็ พับท้ายสวมเข้ากับ รางหกนะครับ
ดันไปเรื่อยเรื่อยไม่ให้มันหาย อันนี้สี
แล้วก็เหลือเก็บ ด้านหน้านะครับ
นี่หัว
แสงมันน้อยแล้วครับมันเย็นละค่ำละแสงมันน้อยแล้ว โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยว มีความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับเพราะว่ามี <coughs> พี่น้อง อยากดูครับว่าเออถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับนี่นี่นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่างไม่มาครับวันนี้ชายใหญ่จัดการเองเลยครับ อ่าโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ